ออกรถกับบิ๊กโจ๊กใช้เงินศูนย์บาท นี่ก็ศูนย์บาท นี่ก็ศูนย์บาท ออกรถศูนย์บาทสวัสดีครับ ผมบิ๊กโจ๊ก วันนี้มีโปรโมชั่นกันแบบบิ๊กๆเลย เป็นไงบ้างครับ วันนี้เราเปิดตัวกันแบบดุๆแบบบิ๊กๆเลยนะฮะ เพราะว่าวันนี้เรามีโปรยิ่งใหญ่กันแบบบิ๊กๆเลยนะครับ คันด้านหลังนี้นะฮะ เป็นตัวท็อปกระบะสี่ประตูยกสูงเลยนะครับ ซึ่งปกติใช้เงินออกรถกันเป็นแสนบาท แต่บิ๊กโจ๊กจัดให้ออกรถแค่ศูนย์บาทเท่านั้นครับ และผ่อนไม่แพงด้วยนะครับ เพียงแค่หมื่นต้นๆต่อเดือนเท่านั้นนะฮะ สิ่งที่โจ๊กแถมเนี่ยจุใจแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคลือบสี สาม เอ็น รอบคันนะครับ มีฟิล์มเซรามิกรอบคันเช่นกัน รวมถึงกระบะ liner นะครับ มีให้พร้อมเลย พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ และของแถมอื่นๆมากกว่า สามสิบ รายการนะครับ รุ่นนี้ส่วนตัวบิ๊กโจ๊กชอบมากนะครับ เพราะมาในราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ได้รถตัวท็อปเลยนะครับ ไฟหน้า Full แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ กระจังหน้าแข็งแกร่งดุดัน แล้วมาดูดีไซน์ด้านหลังกันนะครับ ที่บิ๊กโจ๊กชอบเลย คือไฟท้ายเราจะเป็น แอล อี ดี เป็นรูปตัว C นะครับ และเป็นกระบะยี่ห้อเดียวนะครับ ที่มีฝาครอบฝาท้ายมาให้ด้วย เพิ่มความดุดันแข็งแกร่ง และมาดูภายในนะครับบิ๊กโจ๊กว่าจุดเด่นจุดแรกคือเบาะเขาจะเป็นเบาะหนังสี two-tone นะครับ เดินด้วยด้ายสีขาวนะฮะ โดดเด่นแน่นอน รวมถึงจอคอนโซลกลางซึ่งมีขนาดใหญ่ถึง สิบ นิ้วนะครับ สามารถเล่น iSmart หรือเป็นคำสั่งผ่านจอได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับกระบะตัวท็อปของ เอ็ม จี ซึ่งมีราคาแค่ แปดแสน กว่าบาท แต่ออปชั่นมาเต็มเกินราคา และวันนี้มีความพิเศษ บิ๊กโจ๊กจัดโปรโมชั่นให้ออกรถแค่ ศูนย์ บาท ลูกค้าจะได้กระบะตัวท็อปกลับบ้านไปเลยนะครับ พร้อมของแถมกว่า สามสิบ รายการ พร้อมใช้งานกันเลย หรือลูกค้าอยากได้ส่วนลดเต็มๆจุกๆ หรือดอกเบี้ยพิเศษ ทักหาบิ๊กโจ๊กได้เลยครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหน ทักบิ๊กโจ๊กมาได้เลยครับ จัดให้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าลูกค้าอยากจะแต่งซิ่ง อยากแต่งออฟโรด หรือเน้นใช้งาน ทักมาครับ บิ๊กโจ๊กจัดให้ นึกถึง เอ็ม จี นึกถึงบิ๊กโจ๊ก พร้อมจัดส่งทั่วประเทศไทยครับ